สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดกยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ร้านมุ่ยหลีนะครับร้านนี้จะตั้งอยู่หลัง กรมอู่ทหารเรือนะครับเพื่อนๆมากันที่ถนนวังเดิมนะครับหน้าวัดอรุณนะครับหรือวัดแจ้งนะครับเพื่อนๆร้านข้าวมันไก่มุ่ยหลีนะครับเปิดขายตั้งแต่เวลา ขายกันตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับของทุกๆวันนะครับจนถึงเวลาบ่ายโมงนะครับหรือ สิบสามนาฬิกานะครับของ ทุกๆวันนะครับเพื่อนๆหยุดวันเดียวครับคือวันเสาร์นะครับเพื่อนๆมาตั้งแต่แปดโมงนะครับลูกค้าก็มารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะครับเพื่อนๆเปิดปุ๊บขายเลยนะครับเพื่อนๆไก่แขวนเต็มตู้แบบนี้นะครับไก่แท้ๆนะครับร้านนี้จะเป็นข้าวมันไก่ตอนนะครับเพื่อนๆไก่เนื้อแน่นๆอ้วนๆอวบๆหนังหนึบกรุบกรับนะครับ เนื้อนุ่มหอมนะครับทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆตัวข้าวนะครับข้าวหุงได้หอมมากๆไก่ขายวันหนึ่งนะครับมียี่สิบตัวได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ข้าวร้อนๆนะครับ ยังใช้การอบแบบโบราณอยู่นะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ ข้าวมันนะครับหอมเม็ดสวยเคี้ยวมันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับคือครบเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวข้าวมัน น้ำซุป ไก่ต้มน้ำจิ้มร้านนี้นะครับมาครบเต็มนะครับเป็นข้าวมันไก่ตอนนะครับสูตรไหหลำนะครับเพื่อนๆร้านนี้ผมทานมาตั้งแต่เด็กๆผม ตั้งแต่สมัย อายุประมาณสิบกว่าขวบได้นะครับผมก็เติบโตมากับร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นลูกแล้วนะครับ ภายในร้านนะครับบรรยากาศก็ยังเป็นแบบ ยุคเก่าๆนะครับโต๊ะเป็นโต๊ะแบบโบราณเลยนะครับตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆนะครับเพื่อนๆโต๊ะเป็นโต๊ะหินนะครับเป็นปูด้วยหินอ่อนนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแถมเก้าอี้นะครับก็ยังเป็นเก้าอี้ในยุคสมัยนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ บ่งบอกถึงความเก่าแก่ของร้านนี้นะครับขายมายาวนานไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพื่อนๆก็มาแล้วนะครับวันนี้ผมมาสั่งมาเป็น ไก่เล็กหนึ่งจานนะครับราคาก็แค่หกสิบบาทเท่านั้นเองและข้าวถ้วยละสิบบาทนะครับสั่งมาสองถ้วยเลย ก็อีกยี่สิบบาทนะครับเป็นแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆชุดนี้แค่แปดสิบบาทแล้วครับแล้วก็ตัวน้ำซุปนะครับ ตักมาให้ฟรีนะครับวันนี้ สับกระดูกมาให้แบบเน้นๆเลยนะครับ น้ำซุปที่นี่เด็ดมาก ร้อนๆหอม รสชาตินัว สดโล่งคอเลยนะครับเพื่อนๆ ข้าวเม็ดสวยเรียงสวยๆ หอม น้ำจิ้มที่นี่นะครับ เป็นสูตรไหหลำเด็ดมาก หอมกลิ่นซีอิ๊ว หอมกลิ่นตัวซอสถั่วเหลือง ตัวเต้าเจี้ยวนะครับ เขาปั่นจนมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวขิงนะครับ พริกขี้หนูสด ไม่พอนะครับ ขอแยกมาเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มนะครับ ให้เยอะสะใจขอให้บอกนะครับ เจ้าของบริการให้เต็มที่นะครับเพื่อนๆ ไก่นะครับ เป็นไก่ตอนนะครับ เนื้อนุ่มฉ่ำ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานไก่ตอนนะครับ แนะนำร้านนี้เลยนะครับ จานนี้นะครับ แค่หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ปกติทานได้สองคนนะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับผมนะครับ มันก็ต้องเอาแบบจุใจสะใจนะครับ มาทานทั้งทีนะครับเพื่อนๆ อร่อยเด็ดแน่นอนครับ สำหรับข้าวมันไก่ตอนมุ่ยหลีนะครับ อายุการขายมีมายาวนาน สืบสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแน่นอนนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ตัวเนื้อไก่เด้ง หนังไก่หนึบหนับกรุบกรับ เพราะเป็นไก่ตอนนะครับ เนื้อจึงเด้งนุ่มได้ขนาดนี้ น้ำจิ้มเด็ดโดนใจนะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มนะครับก็รสชาตินะครับ แซ่บ เข้มข้น ใครอยากทานเผ็ดมากนะครับ ขอพริกปั่นนะครับ แล้วก็ตัว พริกสดได้เลยนะครับ ร้านเนี้ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือมีบรรยากาศไอแบบเก่าๆทานแล้วมันได้ฟิลนะครับ มันต้องทานด้วยตะเกียบซุยข้าวแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทางร้านก็มีน้ำทรงชงสดๆนะครับเพื่อนๆ มีทั้งชาเขียว ชาแดงนะครับ ทานชามาบรรยากาศแบบนี้นะครับเพื่อนๆ มันต้องทานชาแดงนะครับ ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ ข้าวนะครับ เรียงเม็ดสวยหอมหวานมันอร่อยมากๆ ทีเด็ดเลยนะครับ ของข้าของร้านนี้นะครับ คือข้าวมันเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ หอมมากๆ รสชาติเนี่ยทานแค่ข้าวมันเปล่าๆอย่างเดียวก็อร่อยนะครับ บางวันมาไม่ทันนะครับเพื่อนๆ ไก่นะครับ บางทีนะครับเพื่อนๆ เจอออเดอร์ร้อยห่อห้าสิบห่อเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็กะเอาดูนะครับ บางวันไม่ถึงเที่ยงนะครับ เปิดแปดโมงไม่ถึงเที่ยงหมดแล้ว สิบโมงหมดยังมีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หมดไวมากนะครับ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ ทีเด็ดเลยนะครับ น้ำซุปเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะทานเผ็ดร้อนนะครับ พริกไทยทางร้านตั้งไว้ให้เพื่อนๆใส่กันได้ตามอัธยาศัยใส่ได้ตามชอบเลยครับ สำหรับผมนะครับ สูตรผมเลยนะครับ ก็ โรยซีอิ๊วหวานนะครับ ไปบนข้าวนะครับเพื่อนๆ มันจะช่วยทำให้ยิ่งข้าวยิ่งหอมเลยนะครับ น้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ พริกขี้หนูขิงเน้นๆ ข้าวมันไก่มันต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มมันต้องแบบนี้ ขิงปั่น บดละเอียดนะครับ สมัยก่อนไม่มีเครื่องปั่นนะครับ เขาจะใช้การมานั่งบด นั่งตำกันนะครับ เพื่อนๆ มันได้ความอร่อยมากกว่าขิงซอยนะครับ มันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำซุปนะครับ เวลาทานแล้วมันเข้ากันมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองมาทานดูได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเพื่อนๆสายข้าวมันไก่ทั้งหลายนะครับ หนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับสำหรับร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำนานของร้านนี้นะครับ เป็นขวัญใจของผมที่ทานมาตั้งแต่เด็กๆมันมีเรื่องเล่า มันมีความสุขอยู่ในร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ความอร่อย มาแล้วนะครับ ทุกอย่างมีครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเม็ดร่วนๆสวยๆหอมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ และตามมาด้วยน้ำจิ้มเด็ดๆ อร่อยครบเครื่องแบบนี้นะครับ มีให้ทั้งพริกสดขิงปั่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ และก็ตามด้วยน้ำซุป ที่มีเครื่องกระดูกให้แบบนี้น้ำซุป หวานร้อนสดโล่งคอมากๆนะครับ เพื่อนๆ ข้าวมันไก่มันต้องแบบนี้ครับ ครบเครื่องแบบนี้นะครับ หนึ่งในดวงใจผมเลยสำหรับร้านข้าวมันไก่มุ่ยหลีนะครับ เพื่อนๆ เปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์หยุดวันเสาร์วันเดียว เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ เพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่จะมาลองลิ้มชิมรสนะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าของทุกวันหยุดวันเสาร์วันเดียวนะครับ มาก็ให้มาเช้าๆกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆ สายบางทีก็หมดแล้วนะครับ ไม่เกินบ่ายโมงรับประกันหมดแน่นอน บางวันผมมา สิบโมงเนี่ยอยากมากินเต็มที่เลยกะมาฝากท้องร้านนี้ในมื้อเช้าเลยนะครับ แบกท้องมาจากนนทบุรี มาถึงหมด เหลือแต่ข้าว ผมกินข้าวกับน้ำจิ้มก็ยังดีนะครับ เพื่อนๆ ข้าวกับน้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว สำหรับตัวไก่ร้านนี้นะครับ มีทุก ชิ้นส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอ ข้อไก่เท้าไก่นะครับ
ซุปดีมากครับ
สามารถสั่งได้เลยนะครับ จานหนึ่งก็ สามสิบบาท สี่สิบบาท น้ำซุปเด็ดมากนะครับ วันนี้ร้อนๆเลยนะครับ ใส่พริกไทยเป็นเน้นๆขับไล่เหงื่ออย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ
เรียบร้อยข้าวอร่อยมาก
แถมมีกระดูกอ่อนไก่ที่ผมชอบด้วยแบบนี้โอ้โหโคตรได้ฟิลเลยนะครับเพื่อน
<coughs> หมดอย่างไว เหลือแต่แตงกวาเพื่อนๆน้ำจิ้มให้เยอะมากๆ
ๆสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆต้องการจะทานตะเกียบนะครับ ให้แจ้งเจ้าของร้านนะครับ เขาจะได้หยิบตะเกียบมาให้เพื่อนๆนะครับ สับไก่มาให้ชิ้นหนาๆสะใจแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนื้อนุ่มเด้งฉ่ำจุยซี่มากๆสำหรับข้าวมันไก่ต้มร้านนี้นะครับเพื่อนๆดูความเด้งนะครับ ต้มสดใหม่ทุกเช้านะครับ รับประกันความอร่อยได้เลยนะครับเพื่อนๆ กระดูกอ่อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ น้ำจิ้มโคตรเด็ด น้ำจิ้มร้านนี้นะครับ สูตรเด็ดอร่อยมากๆ หาทานที่ไหนนะครับ ก็ไม่อร่อยเท่ากับน้ำจิ้มร้านนี้นะครับเพื่อนๆ โคตรเด็ด โคตรอร่อยนะครับ มาทานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ น้ำจิ้มโคตรเด็ด จะเป็นรสชาติแบบเชงเชงนะครับเพื่อนๆ คือ มีความอร่อยครบรสนะครับ อยู่ในกลางๆ ไม่รู้เขาทำรสชาติแบบนี้มาได้ยังไงนะครับ คือมันรสชาติแบบ กลมกล่อมอะครับเพื่อนๆ ทานแล้วมันรู้สึกมีความอร่อย อิ่มเอม น้ำจิ้มอร่อยมากๆ ไม่พอขอเพิ่มได้นะครับ เจ้าของร้านใจดีมากๆ แยกพริก แยกขิงปั่นมาให้อีกต่างหากนะครับเพื่อนๆ ทานแป๊บเดียวนะครับ ข้าวซุยได้มันมากๆ ใช้ตะเกียบนะครับ ซุยข้าวเข้าปาก รัวๆนะครับ มันอร่อยเต็มที่นะเคี้ยวมัน มันได้อรรถรสนะครับในการทานนะครับ หากเพื่อนๆมีวิธีการทานนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆ ผมชอบใช้ตะเกียบทานข้าวมันไก่ร้านนี้มากๆ ซุยข้าวเข้าปากนะครับ รัวๆ ฟุ๊บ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  โอ้โห มันโคตรอร่อยนะครับเพื่อนๆ เลือดนะครับ เด้งๆ นิ่มๆ หอมอร่อยนะครับ ทานกับน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ สองถ้วยนะผมทานเกลี้ยงเลย ซดเป็นน้ำซุปเลยนะครับ เพื่อนๆ น้ำจิ้มอร่อยมาก รับประกันได้เลยนะครับสำหรับน้ำจิ้มร้านนี้นะครับ อร่อยมากๆ ต้องลองมาทานกันครับเพื่อนๆ น้ำซุปนะครับ ก็โคตรเด็ดเผ็ดร้อนสดโล่งคอนะครับ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับเพื่อนๆ เหลือแต่ซากของไก่แบบนี้เลยนะครับ น้ำซุปนี่สดยัน ก้นถ้วยเลยนะครับ สดโล่งคอร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทานเสร็จนะครับ ไม่อิ่มขอน้ำซุปมาทานเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆ ทางร้านนะครับ ใจดีมากๆ หากมาสายนะครับเพื่อนๆ ร้านก็จะคนแน่นหน่อยนะครับ ต้อง ต่อคิวทานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับร้านนี้ยิ่งเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆคนเยอะมากๆนะครับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวบ้านแถวนั้นที่ทานข้าวมันไก่นะครับเพื่อนๆในบรรยากาศ feel แบบเมืองเก่ายุคก่อนเลยนะครับโต๊ะหินแบบนี้บรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนึกก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับข้าวมันไก่มุ่ยหลีนะครับอรุณอมรินทร์นะครับเพื่อนๆตั้งอยู่ริมถนนเมืองเก่าวังเดิมนะครับอรุณอมรินทร์นะครับเพื่อนๆ ก็ขับเข้าถนนวังเดิมนะครับหน้าวัดอรุณนะครับเพื่อนๆขับตรงมาเรื่อยๆนะครับก่อนจะถึงทางออกร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นร้านข้าวมันไก่มุ่ยหลีนะครับ แนวร้านนะครับก็จะเป็นยุคเก่าๆสมัยเก่าๆนะครับเพื่อนๆรสชาติเด็ดโดนใจนะครับขวัญใจมหาชนนะครับหนึ่งในดวงใจเลยนะครับสำหรับข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เชิญลองมาทานกันได้นะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าหยุดวันเสาร์วันเดียวนะครับเพื่อนๆมาเช้าๆนะครับจะได้บรรยากาศเก่าๆนั่งชิลๆนะครับเพื่อนๆสายไปคนจะเยอะนะครับและบางทีหมดไวมากๆไม่เกินเที่ยง สิบเอ็ดโมง สิบโมงบางทีหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ฝาก เพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ